มองไปทางซ้ายแล้วก็ตีมองไปทางขวาแล้วก็ติด มองไป
บริษัท ฮาไม่จำกัด ช่วงสุขาฮาระเบิด ตอนคืนสู่เหย้าฮา
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้ไอ้หน่วยดูแขกดิเดี๋ยวมาอ้วกเออใส่โถเข้า
ฮะ ฮะ
เออ
พี่โอเคนะพี่นะกินอะไรมาเนี่ย
อุ้ยกินไปหลายแก้ว
เอาเสียงเป็นไรอะเสียงเป็นไรอะ
อ้าว
เสียงเป็นไรพี่
โอ้ผมเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดแล้ว
อ๋อเป็นตั้งแต่เกิดแล้วเหรอโอ้แล้วขาเป็นไรอ่ะ
เออ ขอการรีบ
ก็ดีแล้วนะพี่
อ้าว
เวลาไปไหนมันจะได้เร็วไง
เออนี่
ครับพี่
ง่วงใช่ไหมพี่เช็ดหน้าเช็ดตาหน่อยใช่ไหมเออสาโอ้พี่เอ้ย นะจะได้หายง่วงพี่เชื่อผม ครับพี่
อ่า
อุ้ยแหลมเลย
นะ
อ่าโอเคพี่
ยอมแล้ว
ครับผม
เออเดี๋ยวอ่า
เอ้านึกว่าใคร
ใช่
ใส่หนีปะเนี่ย
อุ้ยรู้ได้ไงอะ
ใครอ่ะ
ใครมีจำได้ไหม
เออพี่แล้วเดี๋ยวที่แขก
อ้าว
ฮะ อะไร
อย่าข้ามไปสิ
โอเคพี่โชคดีโชคดี
โอ้ดีนะ
อ่า
แขกแต่ละคนแล้วก็ไม่ได้ทิปด้วย
ตายแล้ว เออแขกที่นี่ขี้เหนียว
เหมือนเมื่อวานทีละ
ทำไม
ที่พ่อไอ้ พ่อไอ้แจ๊คก็มาเที่ยว
เอาเหรอ
โอ้ติดนักร้องร้านเราเนี่ย
เป็นไงพี่
โง่โดนนักร้องหลอกแกก็แกยังมาเที่ยวอีก
เออ เนี่ยแหละอย่างเงี้ยตลกแก่ๆจะชอบเที่ยวกับพวกนักร้อง
เออ
ไม่เหมือนไอ้พวกตลกวัยรุ่นเนี่ยไอ้พวกไอ้บอลพวกไอ้เจี๊ยบพวกอะไรน่ะ
เฮ้ยพูดถึงแล้ว
เดี๋ยวดิมึงเล่นสุดสิมึงอย่าเพิ่งรีบสิ เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วไอ้โอ้โหไอ้หน่วยเอ้ยทำไมภาพน้ำเนื้อมันไม่ร้อนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเร่งไฟให้แป๊บเดียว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 เอ้ยโอเค
เร่งไฟหน่อยเร่งไฟหน่อยดูดีๆดูดีๆ
ร้อนแล้ว
โอ้โห
โอเคเยี่ยมเลยเดี๋ยว
เอาน้ำจิ้มมาเลย
ฮะ จะบ้าไม่ได้ทำสุกี้ เออ รอรอรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอลูกค้ามา
เออเออเออ
อืมมันนวดให้คอไหม้เลยก่อน เออ
เฮ้ยไอ้แจ๊คดูข้างลงนะ
เอ้า ป๋า
เอ้า
สวัสดีครับ
ป๋า วันนี้โอ้ยหายหน้าหายตาไม่มาบ้างเลย
จะบ้าแล้วกูเพิ่งมาครั้งแรก ไม่เคยมาที่นี่
หยอกตลอดเลยป๋า
ครับ
เฮ้ยน้องระวังนิดนึง
น่าบอกได้ครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยน้องน้องน้องเดี๋ยวให้ป๋าฉี่อะไรให้เรียบร้อยก่อนมาโทษนะแม่
ครับ อ๋อได้ได้ครับ
เฮ้ยไอ้แจ๊คโดนขโมย
เฮ้ย มึงทำอะไรเนี่ย ฮะ
อะไรเนี่ย
นี่ตั้งกระถ่ายแล้วมึงเลื่อนกันตัวพื้นลอกหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้
ไอ้บ้าไม่ลงตัวสักที
ไอ้หนู
ครับ
ขอผ้าผ้าร้อนโปะต้นคอหน่อยเออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงมาโปะหรือมาห่มกูเนี่ย
เดี๋ยวอะไรใช้ผ้าผืนใหญ่ป๋า
นี่เพิ่งมาใหม่เหรอ
เพิ่งมาใหม่ครับ
น้องชื่ออะไรเนี่ย
นี่ครับป๋า
อำนาจ
อำนาจครับ
อ๋อแล้วเนี่ย
ผมชื่ออำนวยฮะเรียกผมง่ายๆก็ได้
อะไร
อำนวยหัวคาด
เอกลักษณ์คือเอาผ้าคาดหัว
ครับผม
แล้วอำนาจไปคาดหัว
อ๋อผมหัวคะแนนครับผม อำนาจหัวคะแนนครับ
ครับผม
ได้ได้
ไม่สบายฮะป๋าฮะ
มีสับคอสับอะไรไหมมีเพลงมีอะไรร้องไหม
ได้ครับ อ๋อได้ฮะได้ฮะ
สับให้ป๋าหน่อย
สิบยี่สิบโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นสิ
เอาเหรอ
เดี๋ยวมาแล้วไม่ต้องรีบไปเลยเออ
มึงจะรีบไปไหนเนี่ยไอ้อำนาจไปยืนนู่นปล่อยอำนวยเนี่ยยืนนี่
เล่นเออ เออ
ผมชอบตัวนี้ครับ
ฮะเออจูเล่นอยู่แล้วไม่ต้องรีบสะกิดสะเกิดอะไร
เออ เออ
ตลกไปช้าๆไม่ต้องรีบ
ร้อง
เออ
อืม
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอยากจะถามกับป๋าจังเลยสับฉี่คราวนี้ละป๋าจะให้กี่สิบ
อืม
แหมเข้ากันหายเลย
อ่านไปสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอยากจะบอกไอ้น้องคนดีว่าทีนี้พี่ไม่มีเหรียญสิบ
แบกโถหนีเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเข้ารอบสองให้
เห็นบอกรอบสองแล้วหายเงียบทุกทีเลยป๋า
เออนะโอ้
เออ เฮ้ยโอ้ย
โอ้โห โอ้ยป๋า นี่ กินยาอะไรทำไมแข็งแรงขนาดนี้เนี่ย
หัวเข็มขัดนี่
โอ้ จะยืมตำน้ำพริกอยู่แล้วกู
เออ
ไม่ใช่สักกระเบือ
อืมสุดยอดเลย
เอาละ เออได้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 เฮ้ยที่นี่นักร้องสวยเยอะนะ
นักร้องเป็นไงนั่งตักทุกคน
ที่ นั่งตักแขกเนี่ยนะ
ครับ เอาใจเก่ง
แหม ถ้างี้กูเล่นเองดีกว่า เล่นแล้วมึงก็มาหักอย่างเงี้ย
สุดยอดเฮีย
อยู่กี่คนอยู่กี่คนอ่ะ
สองคนครับ
สองคนฮะ
สองคนสองคนเหรอ
โอ้ไม่ไม่ยังไม่ได้ติ๊บเลยป๋า
นี่ชีวิตน่าสงสารมากครับ
เออไปไป เออเป็นไง
ที่บ้านเขาเศร้าที่บ้านเป็นไง
โอ้โหที่บ้านผมนี่
เป็นไงมั้ง
ยังดีหน่อยฮะแบบว่าถึงบ้านจะจนแต่ก็เปิดฟาร์มอยู่
ฟาร์มฟาร์มจระเข้
ฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่
ฟาร์มลำบากนี่แหละครับผมเป็นไงเป็นไงเร็วป่ะกูอ่ะ มึงจิ๊กมาเถอะได้หมดแหละ
สองคนนะค่อยๆประหยัดใช้อ่ะแบ่งกันคนละห้าบาทไปลูก
ครับผม
ทำไมน้อยจังไอ้เฮีย
เออ
มีน้อยใช้ตามน้อยสิใช้อะไรเยอะแยะแล้ว
โอ้
เออเอาเท่าไหร่ล่ะจะเอาเท่าไหร่บอกเฮียมาสิ
ผมอยากได้สักคนละร้อยนะเฮีย
พอไหม
พอครับ
ไม่กูพอให้มึงไหม เอาผ้าอุ่นมาก่อน
อ๋อได้
เดี๋ยวนั่งรออยู่เนี่ยโปะๆไว้ก่อน
ได้ได้เฮีย
ได้เอาแล้วโต๊ะป๋าใครนั่งอยู่ตรงนี้
มึนๆนักร้องให้กินกลับอะไรไปก่อนเออเดี๋ยวป้าขอใส่ให้
อ๋อ มีใครบ้างน้องๆมีใครบ้างที่โต๊ะป๋าชื่ออะไรบ้าง
ก็มีน้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมมากัน
อ่า
มีแต่น้องเอน้องแอนน้องฝันน้องเวน้องฝันน้องขัน
ไปพักหน่อยเฮีย
ดูแลอะไรเดี๋ยว ขอป๋าอยู่เงียบๆครับ
ดูท่าป๋าจะเหนื่อย
อ่าเอาแป้งให้ป๋าเขา
อ่าป๋า
เฮ้ยเดี๋ยวตลกเขาเล่นกันกี่ทุ่มอะที่เนี่ย
ไปมา เอ่อเดี๋ยวคณะกีขอนแก่นขึ้นก่อนครับ แล้วก็มีไอ้คาบาเล่
มึงไม่มีอะไรทั้งนั้นเหรอ ไปนู้นไปดูหม้อนึ่งหม้ออะไรนู้น
มี
มายากลอะไรบอกอะไรมายากล
ฮะ ไม่คนไอ้
ฟิลิป เขามาทำไมเนี่ย
โอ้นักร้องประจำร้านครับ
เอ้า
อ๋อ
น้าเป็นไง
พี่เมธาสวัสดีพี่
เออหวัดดี
อืม
โอ้พี่เมธา
อำนาจอำนวย
ครับ
ครับผมทำน้าน้าขึ้นยังเนี่ย
ร้องไปครึ่งแล้ว
ร้องไปครึ่งเพลงแล้วก็
เดี๋ยวไม่ร้องอีก
อ๋อ
ร้องทีละ
ร้องร้องไปครึ่งเพลงเลยเดี๋ยวลงมาร้องใหม่
เอออีกครึ่ง
อ๋อเอาโน้ตมาใบเดียวเลยวันนี้
ใช่
เหงา
ไอ้เยอะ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  โอ้
แล้ววันนี้ร้องเพลงอะไรเนี่ย
ร้องหลายเพลง
ถ้าสมมุติว่า แขกโต๊ะหน้าฝั่งขวาให้ห้าหมื่นร้องชุมทางเขาชุมทอง ป๋า ป๋า
เออ
ถอดขนาดนี้ ดีกว่า
โอ้โหไอ้ดูระวัง
โอ้ยป๋าเบาๆหน่อยสิเอ้ย เฮ้ย คนบ้ามีทิศทางเลย
ไอ้น้องราคารั่วแล้ว
เดี๋ยวนะ
โอเคป๋า
เอออ่ะวันนี้ได้เท่านี้เอง แบกกันลูกแบกกัน
โอ้ได้ครับ นี่ไม่เก็บไว้ใช้อะไรมั้งเลยอะป๋า
ใจดีจ้ะทำบุญเก่ง
โอ้สบายแล้ว
เฮีย
อ่ะ
ติดนักร้องที่นี่เหรอ
ก็มานั่งฟังเมื่อกี้ป๋ายังคล้องเมทาไปเลยตั้งสองพัน
ขอบคุณครับ
เออ
ป๋าป๋าไปซ่อมรถสิบล้อมา
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ส่องกระจกป๋าลองส่องกระจกดู
อ๋อมีอะไร
เดี๋ยวลองอีกป่ะเนี่ย
ลองลองลองสอง ชอบจังเลย
ไม่รู้
เหมือนเขาไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้
ไอ้ ให้ตังค์ไปร่วมหมื่นมายืนยิ้มเลย
พนันกับกูไหมกูว่าเขาไม่รู้ กูว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตลก
นี่ให้ติ๊บเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าไงนะ
เดี๋ยวรอดูตลก
โอ้ยตลกไม่ได้ดู ดูพี่ดีกว่า
คณะใหญ่หรือเปล่า เป็ดเชิญยิ้ม
เออ
มาครบทีมเปล่า
มาเป็ด
เต็มทีมเหรอ
มา
ไปดูได้หมายยังวะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเข้าห้องน้ำด้วยเหรอเฮ้ยเข้าห้องน้ำ
อะไรเหรอ
สวัสดีครับ
พี่
ทำไมไม่เปิดไฟมันสว่างสวัยวะ
ถอดแว่นออกฮะ
เยี่ยมมากเชียบมุกนี้มุกของเราบนเวที
อ้าวเดี๋ยวมือมือกูหายไปไหน
ดึงเสื้อขึ้น
โอเคชัดปี
แขนมาฮะ
โอเคชัดปี
ได้ดูคณะใหญ่เลย
เดี๋ยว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 
ไม่รู้
เดี๋ยวไอ้นั่นก็เป็นอะไรเขา
นักร้องพี่นักร้อง
นักร้องเหรอ
นักร้องประจำร้าน
สวัสดีครับ
ภูมิใจ
นักร้อง
ภูมิใจเออพี่เป็ดเดี๋ยวถามเลยนะผมดูคณะพี่นะสมัยทีมเวิร์กเลยนะ
ครับผม
นี่ตลกใหม่ใช่ไหม
ตลกมาใหม่ครับผม
ตลกใหม่ไฟแรงฮะ
มีเอกลักษณ์อะไรเนี่ย
มุกช็อตครับผม
อ๋อมุกช็อต
คือจังหวะช็อตคือของผมนั้นไม่เหมือนใครเลยครับผม
อะไร
อย่างเช่นว่าชายเมียงเชียงใหม่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จังหวะช็อต
อะไรพี่
เดี๋ยวชวนไอ้ต้นเขามานั่งนี่ด้วย
ไม่งั้นมันจะเหงานะ
ตัวนั้นเขาเล่นสบายแล้วครับ
สบายแล้วใช่ไหม
บอกได้เลยนะครับว่าผมนั้นเกิดมาเพื่อ ล้มตลกทุกคนเลยนะฮะ
ใครบ้างครับ
มีใครบ้าง
โน้ตเชิญยิ้ม
เฮ้ย
ยังต้อง หนีไปเป็น commentator
โอ้
เด๋อยังต้องหนีไปขายลูกชิ้นปูเด๋อแทน เป็ดเชิญยิ้ม ยังต้องเป็นอัมพาต
มึงเล่นมึงปรึกษากูก่อนไหม
ให้ไปเห็นภาพของหัวหน้า ทั้งหมดเข้าแถวหัวแถวนับหนึ่งสองสามสี่ ขาดไปสองคนเอาคุณเลย
อะไรของมึงเนี่ย
เออมึงถามพี่เขาบ้างไหม
เดี๋ยวมันถามกูบ้างป่ะ
ผมต้องไวกับหัวหน้าเลี้ยงแถวเลยครับผม
ไหนหัว
ไหนหัว
รบกวนน้องทั้งสองคนเลยครับมา
ผมด้วยพี่ผมเล่นตลก
มาเลยมาเลยง่ายๆน้อง
เดี๋ยวปูให้นะ
กับพี่ไม่ต้องกลัว
เออ
ดังแน่ๆดังแน่ๆผมจะเป็นตัวปูนะ ส่วนคุณเป็ดเชิญยิ้มนะฮะ
ครับผม
จะเป็นตัวดิ้น
ครับ
จะเป็นตัวเซอร์จะเป็นตัวเหงาจะเป็นตัวหงอยจะเป็นตัวช็อตนี่ไงหน้าเราช็อตจนไหม้แล้วนี่ไง นะครับผมโอเคทั้งหมดแถวตรง โอเคหัวแถวนับหนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
ช้าดิเป็ดหนึ่งเลย
หนึ่งเลย
โอเค
โอเค
หนึ่ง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 โอเคพอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำไมนับอยู่คนเดียวไม่เรียงไปนู้นอีก
รอจังหวะนะฮะอย่าเถียงตัวปูนะครับผมต่อไปนี้ให้นับครับผมเป็นภาษาจีน หัวแถวนับเจ็ด
ตะเกียบ
ข้าวต้ม
เช็คบิล
กูยังไม่ได้กินเลย
ต่อไปนี้จะเป็นนี่ต่อเลย
อะไร
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
เล่นยังไงพวกนี้
ผมจะเป็นคนร้องฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากมี อย่าช้าดิเป็ด
อะไรของมัน
ไอ้มุกนี้เอง
มันอะไรของมันครูต้องขึ้นดิใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิกับมึงอะ
เล่นแบบเนี้ยเขาเล่นกันมาเยอะแล้วครับผม
อ๋อนี่ฉีก
เราต้องเล่นฉีกทางนะครับผมอ่ะหนึ่งสองสาม
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยาก
มีรถทัวร์
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากตัว
หุ้มทอง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นหมา เฮ้ยทำไมมุกนี้ไปหาตัวปูวะ
เออทำไมมันไม่เราอ่ะ
มันต้องหาตัวดิ้นสิ
มึงไม่เล่า
เอาเมตาเมตาเป็นไร
ไม่น่ามาร่วมอยู่กับมันเลย
ครับ
ฉันน่ะสิ
อ๋อได้
ขึ้นเวทีเลยนะพวกนี้
เฮ้ยน้องมีห้องว่างไหมเดี๋ยวพี่ให้ติ๊บ
ไอ้หน่วยหน่วยดูดูห้องว่างนี่
ห้องตรงไหนมีน้อง
เฮ้ยเป็นไร เป็นไรพี่
ครับครับ
อุ้ยทำไมพกขวดเปล่าด้วยพี่เนี่ย
อ๋อพี่ไว้ล้างก้นนะ
เอาล้างก้นเหรอพี่โอเคเดี๋ยวผมขายห้องนี้ให้แล้วกันพี่ พี่เข้าเลยพี่แต่มันสกปรกหน่อยนะพี่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาพี่ โอ้โหจะปวดท้องนะพี่
เออ
ธรรมดาเอาเล่นต่อเลยเล่นต่อ
มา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ เฮ้ยไฟไหม้ไหมเนี่ย
มึงดูในห้องน้ำช็อตไปนะฮะ
เข้าไปย่างไก่ป่ะเนี่ย
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
เปิดทำไมครับ
เฮ้ยพี่ทำอะไรเนี่ย
ทำไมครับ
ในห้องน้ำในควันขโมงครับพี่
ก็ห้องน้ำน้องอ่ะยุงเยอะมากพี่ต้องจุดยากันยุง
เอ้าพี่ไม่บอกผมผมมีแบบฉีด
ไม่ได้ครับผมแพ้จริง
เฮ้ยโอ้โห นี่ไปทำอะไรเนี่ย
ใครทำท่อ พี วี ซี หักฮะ
ผมไปดูข้างในผมไปดูข้างใน
ไอ้หน่วยไปดูได้หน่วย โอ้โหพี่
โอ้โห อารมณ์ดีออกมาเลยอ่ะ
ไอ้หน่วย มึงเข้าไปทำอะไรมา
อะ
มึงเป็นอะไรอ่ะ
เป็นไร
ไอ้ด้วย
ดีเลย
ไอ้ไอ้หน่วยเอามาจากไหนเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้เพื่อนกูก่อนนะเฮ้ยเมธาเฝ้าไว้แป๊บลองดิ
ไม่มีอะไร
ลองเข้าข้างในนี่ลองเข้าข้างในที่เป็นไง
เป็นไง
ลำละลาย
อะไรทำอะไร
ของลำละลาย
เนี่ยนับวันรายการเรา แม่มันช่างปราดเปรียวขึ้นเยอะ มีข้องมีควัน ไอ้ตั๊กลองเข้าไปดูดิ
มาแล้วหัวหน้ามา
เข้าไปคู่กันเลย
สองคนเลย
อ้าว
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากตัวเลี่ยมจอ
ชนะสิชนะสิ